หรือเปล่า
ไหน
นี่ ดันดินเสร็จแล้วนั่นนี่ไงรถใครเนี่ย
นี่ไง ทีมงานเขา
นี่ดิ อันนี้ใครเนี่ย
ก็ถ้าแก่เขาไง
อ๋อเถ้าแก่เขา ก็ไม่รู้ไงไม่เคย
ทีมงาน เสียนนท์ครับตรงนี้
อันนี้ โอ้ยนู่นไงม้าขาว เขาจอดแล้ววันนี้ โอ้
แล้วตะบอยอยู่ไหนตะบอยอู้นตะบอยอยู่นู่น
มะนาวอยู่นู่นไกลๆแมคโคร จอดแล้วนะคะเรามาไม่ทัน
เหมือนตุดจะโผล่หน่อยครับ
โอ้
โอ้กูว่าแล้วออกเกียร์ผิด
ขับรถยังไงให้ดัง
ออกเกียร์ผิดใส่เกียร์ใส่
โอ้โห
น้องนนท์อยู่ไหนฮะ
เขาจอดแล้วใช่ไหมเนี่ย หรือว่าหยุดพักเฉยๆฮะ
และไอ้บอยทำอะไรอยู่นู่นนะ ขับหกล้อมาถ่ายคลิปนะครับ คันนี้เราขับหกล้อมาถ่ายคลิป ทีมงาน น้องนนท์ รถนี้ก็รถจอดอยู่สี่แยกตะเมียงไงรถแมคโครเนี่ย อูอาเทเลยว่ะ ทีมงานอะไรเนี่ย
ไม่มีใคร
น้องนนท์อยู่หน้ารถไง เดี๋ยวเราจะลง เขามองไม่เห็นเรานะเนี่ย แต่ก่อนไม่เห็น
เห็น
ไอ้บอยจอดอยู่โน่น
ไม่อันนี้เขาเลิกวิ่งแล้วใช่ไหม
ใช่
อ้าว <laughs> สมน้ำหน้า บอกแล้ว
ดินหมด
บอกแล้วว่าจะมาไม่ทัน
ดินหมด
เหาะ ขุดเสร็จแล้ว
ที่เทยังไม่เสร็จ
ที่เทยังไม่หมด
แต่ดินหมด
ดินหมดต้องย้ายบ่อใช่ไหม ต้องย้ายบ่อ
สวัสดีครับ อันนี้ทำไมไม่ลงจากรถล่ะ ฮะ ทำไมไม่ลงจากรถล่ะ มีล็อกไว้ด้วยด้าน รองเท้า จะเปิดไหม เออ นึกว่าจะไม่เปิด รองเท้าหาย
เอาใครอยู่หน้าจอนั่นน่ะ
เฮ้ยใครเหวียจอเฮ้ยเดี๋ยว เอารองเท้าเข้าไปทำไม
รู้มันเปื้อนขา
ใครนั่นน่ะเอา
โอ้
ผู้สาวใหม่
ผู้สาวใหม่ใครอ่ะ ไปดูผู้สาวใหม่หน่อยดิเจ๊จ๋าไปดูผู้สาวใหม่หน่อยดิ เจ๊จ๋าจะขับม้าขาวอ่ะเอาหยุดเลยเหรอ
ไม่รู้ดินมันมดครับขุดเสร็จแล้วเหรอ
สะเสร็จแล้ว
ถ้าไม่เอาดินมาถมตรงเนี้ยฝั่งนู้นมันก็เสร็จแล้ว เหลือนิดเดียวเอง
ก็ขุดตรงนี้ไปวะ
ทำเนี่ย
พี่นนท์อันนี้ใครอ่ะพี่นนท์พี่นนท์คุยกับใครอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> พี่นนท์คุยกับใครอ่ะ
เสร็จเลยเสร็จเลย นายบอย
อุ้ยเดี๋ยวก็นับ
เดี๋ยว
เอาเลย
เอาทำไมหยุดเร็วแต่โอ้จะมาถ่ายคลิปหน่อย
กำลังกินข้าว
สิบายเลียเลย
แน่ เรียน
อะไรสิบาย
รู้แต่แก
โอ้เท่าแก่อะไรจะมากินข้าวอะไรตอนเย็นนี่ ทำงานได้แล้ว สวัสดีครับ มากินข้าวอะไรตอนเย็นนี่งานยังไม่เสร็จเลย โอ้ กะจะมาลองรถซะหน่อยหยุดวิ่งเฉยเลย ป้าดูทางว่ะ เกือบเต็มแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะเปิดโบอีกนิดนึงอยู่ดินไม่พอ
เปิดตรงไหน
ตรงนั้นแหละจะเปิดถอยไปอีก
เจรจาเขาแล้วบอก
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนี่แกจะเอารถมาลง
ก็นี่ก็จะได้ให้ลงอยู่
ใช่ไหม เออ ยังไงลูกน้องเอามาวิ่งตอนก่อน
ไหน
ได้เอามาวิ่งที่นี่ด้วยไหมใช่ไหม
วิ่ง
ได้กี่เที่ยว ก็นี้ยังทำอะไรยังไม่เสร็จเลยไฟ นี่เพิ่งติดฟิล์มเสร็จหมดไป 3,000 กว่า บางฝุ่นซื้อมาแล้วพรุ่งนี้ไปช่าง
คนขับยังแกยังไม่ค่อยคล่อง
ใช่ไหม
รถมันแรงกว่าคนอยู่ แกยังไม่ค่อยไม่แกขับยังไม่ค่อยคล่อง
เป็นยังไง ก็แกขับแต่รถไถไง
ถึงว่ารถกำลังอยู่แต่แกยังไม่รู้จังหวะรถอะไรอย่างงี้นะ
ไม่เคยขับคมมันเร็ว
อาจจะใช่อยู่ ปะเดี๋ยวไปดูบอกกัน
ไปดูโบกกันก่อน เดี๋ยวดับ
มันเหลือแค่นี้เอง
เหลือนิดเดียวเอง
ฝั่งนี้นิดหน่อย
ขับไมโครเองบอก
ขับเองแล้ว
เดี๋ยวดับเครื่องก่อน
ยังไม่มาขับให้เลย
ไม่มีเวลาว่างนนดับเครื่องให้หน่อย จัดมาใหม่จัดมาใหม่อย่าเอากระจกลงเนอะ ติดฟิล์มมาใหม่
มีใครพอ เก่งขับแมคโครเจ๋วๆไหม ดูหน่อยดิ
ตอนนี้ก็เท่าแก่ ไปดูที่ขุด เท่าแก่ก็บอกว่า รับสมัครคนขับแมคโครนะครับ
เพราะว่าคนเดียวมันไม่ไหวมันต้องวิ่งดูงานดูอะไร
ก็ใครสนใจนะครับโทรมาหาผมได้นะครับ 082 135 1392 นะครับ ขอแค่ ให้อยู่กับเราได้ครับกินอยู่สบายครับ เงินเดือนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ น่าจะเท่าๆกับพวกเขาจ้างนั่นแหละประมาณนั้นแหละ ใครสนใจก็ ไม่งั้นก็ทักมาหาน้องนนท์ก็ได้ โอ้สวยงามเราจะเปิดมาถึงไหนนี่
เปิดไปหา
เปิดไปฝั่งนู้น
เพราะตอนแรก
เปิดไปนู่นอีก
ใช่ประมาณ 3-4 เมตร
3 4
กะ ให้ดินมันเต็มตรงนั้นหน่อย
3 4ก็7 เมตรพอดี
ใช่ <laughs> น่าจะ
7 เมตรครับ <laughs> ก็ให้มันเต็มตรงนั้นพูดง่ายๆก็คือได้แค่ไหนก็
ให้มันเต็มตรงนั้นอ่ะ ครับ
เอาแค่นั้น เหลือก็โปะข้างบนเอา
ใช่
ก็คือพูดง่ายๆคือเราขุดมาปุ๊บได้ครึ่งหนึ่งใช่ไหมอ่ะแล้วมันเหลือเราก็ต้องเอามาโปะข้างบน
ใช่
นิดหน่อยๆ
มือสมัครเล่นครับขับไม่ยังว่าเลย
อันนี้ใครขับนี่
ผมขับเอง้
โอ ไม่ใช่มือสมัครเล่นแล้วนี่
ไม่ขับไม่เป็นเลยเนาะใครขับไม่โครที่ไหน
มือจริงนะนี่
มาซื้อของตัวเองกันเลยขับเอง
ก็ตั้งแต่ตอนนั้นตอนที่ผมเห็นไง
นั่นเนี่ย
ก็ตอนที่อยู่ตรงเนี้ย เห็นกำลังขุดอยู่
ตอนนั้นกำลังหัด ที่เห็นคุณนั่นกำลังหัด
โอ้แอร์เย็นฉ่ำเลยแม่ เฮ้ยทำไมแอร์เย็นแท้ล่ะ อันนี้สวิงซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ตัวนี้มันปรับได้ด้วยบ่
จับ control ก็ได้ถ้าถนัดหน้าหลัง
ผมไม่ถนัดดอก หน้าหลัง ไฟฟ้าไหมนี่
แบบไหนเขาเรียกไฟฟ้า
เอวทำไมมัน เอวหลวมเลยดิ เนี่ย เอวยังหลวมเลย เอวมันหลวมเนาะ
ปีนี้อะตอนปีแรก
กึกกักกึกกักกึกกักเลย
ปีมันใหญ่ดิ ตักทีหนึ่งมีแต่อุ้มมันใหญ่กว่า
โหลดไหม ตอนตักมันโหลดไหม ไม่โหลดใช่ไหม เฮ้ยมึงทำอะไรบอยนี่มีสาวมาหมกอยู่หน้ารถหรือเปล่า
ปิดด้วย เดี๋ยว
โอ้ประตูนี่
มาเอวเริ่มเป็นปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าหลวมๆตอนมา
โอ เคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ยังไงรอชมคลิปต่อไปสวัสดีครับ
เดี๋ยวลองไปดูเดินดิน